สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับโอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน อี พี ที่ สี่สิบห้า นั่นเองนะครับผมก็เมื่อหลังจาก อี พี ที่แล้วทำพวกเราแบบหัวร้อนกันเลยกับการลุกขึ้นบนมาบนแบบว่าเวทีประลองเนาะ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็จะจัดการกับซีซั่นสื่อเพราะหาว่าแบบใช้เล่ห์เหลี่ยมเจ้าโกงอะไรอย่างนี้เนาะครับผมสุดท้ายก็กลายเป็นผู้อาวุโสเซียนก็คือขึ้นมาช่วยพอดีเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในผล
อืม อืม
Reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับผม
ตอนที่สี่สิบห้า
หากใครคิดทำลายกฎนี้ ก็เข้ามาหาข้าได้
เออมาดิ
เด็ดเดี่ยวทรงพลัง
เป็นเราเองที่ด้อยกว่า
อาจารย์ นี่
หากฝ่าฝืนกฎอีก จะตัดสิทธิการแข่งขันของพวกเจ้าซะ
มีเจีย ปรับอารมณ์ให้ดี เพื่อแข่งขันต่อ
การแข่งขันตัวต่อตัวรอบที่สามเป้ยเป้ยปะทะมีเจีย
เออ
โอ้เธออุตส่าห์หน้าหล่อ
เริ่มการแข่งขัน
ไม่น่าหัวร้อนเลย
เออหน้าอย่างหล่อ
มีเจียเหรอ
เจีย
เจีย
พูดอะไรอ่ะ ไม่ได้ฟังบ้าง
เดี๋ยวนะ สื่อไลเคอร์ใช้ฝีเท้าอันยอดเยี่ยมหลบได้หมดเลย
ฮะมีอาจารย์สายโจมตีทำไมว่องไวเช่นนี้
เออ
ปืนลูกซองใหญ่แบบลั่นไก
โอ้ย
ดูสิเจ้าจะหลบยังไง
advance เหลือเกินเนาะอุปกรณ์เขาเนี่ย
ระเบิดลูกปลายปิดวิญญาณ
โอ้โห อาวุธในตำนาน
ไปไง
ฟื้บอุ๊ยถึงด้วยว่ะ
ฮะ
เอา
อุ้ย
โอ้ยโดน
โอ้ยโดน
โห
แค่ทักษะเล็กๆเจ้าไม่รู้จักวิชาที่หายไปของถังซาน
มันมีพิษนะ
ฮ
เอ
จ๊ะ
อืม
อ
อ้าว
เขาไม่ได้ถูกพิษ ก็แค่หลับไปนะ
โรงเรียนสื่อไลเคอร์เป้ยเป้ยชนะ
สามต่อหนึ่ง
จบ
ผู้อาวุโสหมา
เร็วมาก
เสี่ยวเมิ่ง
อ่ะเธอมาละ
ฝีมือเจ้าสามารถจัดการพวกเขาได้ ต่อไปก็ตาเจ้าแล้ว
อาจารย์วางใจได้ ข้าจะไม่ให้สื่อไหลเคอร์กล้าอวดดีอีก ขอท่านหัวหน้าออมมือด้วย
ในที่สุดคนสุดท้ายของสุริยันก็ลงสนาม
เริ่มการแข่งขัน
ขอดูทักษะหน่อย
โอ้โห แต่หน้าแบบจิ้มลิ้มมากเลยอะหน้าตา
จึง เอ้ย
เฮ้ย
หล่อ
วิญญาณชุดอะไรเนี่ย
คางคก
คางคกเหมันในตา
คางคกเหมัน
พิษคางคกเหมัน
เย่ เอาเรื่อง
มังกรสายฟ้า เฮ้ย
แพ้
แพ้แล้วอ่ะ
พิษใช่ไหม
เออ โดนพิษไปละ
มันหงเฉินชนะ
สองต่อสาม
คนต่อไป นี่
เอาเว้ย พี่หลินมา
น้ำแข็งกับน้ำแข็ง
เออเหมันเหรอ
คางคกเหมันในตาเพลิงนับเป็นสัตว์วิญญาณพิษร่างกายเป็นธาตุน้ำแข็งดวงตากลับเป็นธาตุไฟ
อ๋อตายเป็นธาตุไฟ
หนาวร้อนผสานก็เกิดพิษที่แสนน่ากลัวชนิดหนึ่งขึ้น
โอ้โห
โห
ลงน้ำแข็ง
ฮึบ ชนะอย่าเพิ่งใจเย็นลูก
เย็นลูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่สำนักถังที่เชี่ยวชาญเรื่องพิษ
เอาโดนเลย โอ้อย่างไว
วิญญาณยุทธข้าก็ธาตุน้ำแข็ง
เออ
ปล่อยพิษในน้ำแข็งเป็นสิ่งที่ข้าชำนาญนะ
กลุ่มสุริยันจันทรามันคงเฉินชนะ
ว่ะ
มันของฉันทำคะแนนตีเสมออย่างไวอะ
เอาหวีห้าลงมาเลย
จะปล่อยให้คนของสุริยันจันทรา มาอวดดีที่สิงหลัวได้ยังไง น้องรัก เจ้าว่าเย่าเหิงเจ้าชนะวิญญาจารย์พิษที่หายากนี้ได้ไหม
ศัตรูเจ็บหนึ่งพันเราเจ็บแปดร้อย
เจ้ามีห่วงเลยสินะ
นี่เป็นประสบการณ์บนเส้นทางแห่งการเติบโต
โอ้โห
อะไรอ่ะ เอา
เอาเอา
ดอกไม้กระบี่ล้วนเป็นอาวุธระดับหกทุกอย่างล้วนแต่มีพิษ
โอ้โห
คงหลบพิษทั้งหมดไม่ได้แน่
อุ้ยหน้าซีดแล้วอ่ะ
อุ้ย
พยัคฆ์ขาวสวนจำแรง
สู้ละ
พยัคฆ์ขาวปีศาจจำแรง
โอ้จะไหวไหมเนี่ย
ใช้สารทักษะเพื่อเพิ่มพลังและใช้ร่างพยัคฆ์ขาวอันแข็งแกร่งชะลอพิษกระจาย
ชะลอพิษ
รอโอกาสเข้าประชิดตัวโจมตีล้มศัตรู
กำแพงแห่งความแข็งแกร่ง
โอ้ย ปาด โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
พลังของเจ้าเริ่มอ่อนลงแล้ว ผลดาวตกพยัคฆ์ขาว
โอ้โห
ก็จะมีทีเด็ด
นี่เขารออยู่
โอ
ว้า
ขนาดอาวุธระดั
้
ว
บหกแหวนเคลื่อนที่พริบตาไม่ได้ว่ากลุ่มสุริยันจะเอาอาวุธแบบมิติราคาแพงมาใช้ด้วย
อ่า
ข้าซะได้
อาวุธเขาน่าจะแบบว่าเกินคาดอ่ะ
มันจบแล้ว
ชนะแน่ นี่เป็นทักษะวิญญาณผสานกับอาวุธระดับหก
ไม่แน่เว้ย
อนุภาพของนั้นรอให้ตายได้เลย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแต่ พี่ตายเอ้ย
อเวจีน้ำแข็งสุดขั้วอัคคีสุดขีด
โอ้โห
โอ้ย
ทักษะกระดูกวิญญาณจังหวะเผด็จศึก
ทักษะกระดูกวิญญาณ
โอ้โห
ซ่อนทักษะกระดูกวิญญาณไว้ด้วย
ซ่อนเอาไว้อ่าฮะโอ้ย
อ้า
กระดูกวิญญาณสกัดได้ชั่วครู่แต่พลังเขาหมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
หลบให้ได้อีกทีสิ
เรายอมแพ้
เอ้า
พยัคฆ์ขาวสังหารสิ้น
ทันไหมเนี่ยโอ้ย อ้า โอ้ย โอ้โห
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ข้าถูกพิษจนเวียนหัว ฟังไม่ชัด
โหเปลี่ยนโหมดเลยอะ
เปลี่ยนโหมดจริง
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ตาเย่าเหิงชนะ
โอ้โห
นึกไม่ถึงว่าร่างกายใต้เยาเหิงจะแข็งแกร่งเช่นนี้
เอาเรื่องว่ะ
สัตว์ประหลาดจริงๆตอนแรกนึกว่าเสี่ยวเมิ่งจะล้มคนของสื่อไหลเคอร์ทั้งหมดได้ในคราวเดียว
ก็มุ่งมั่น
ตอนนี้
หัวหน้า สนามนี้ยกให้เจ้า
เอาว่ะ
เอาเลยเจ๊จัดหน่อย โอ้ย
โหแต่สู้สุดตัว
แต่สุดๆแล้วอ่ะเนี่ย
ดีมาก เจ้ากล้าหาญนะ
อืม
พวกเจ้า ใครก่อนล่ะ
เออเอาแล้วเว้ย
กลุ่มสุริยันสละสิทธิ์การแข่งขันตัวต่อตัวแข่ง
อ้าว
อ้าว
แบบสองสองสามไปเลย
สองสองสาม
ก็คือเป็นหนึ่งเท่าแล้วสิงั้น
การแข่งขันประลองวิญญาณของโรงเรียนวิญญาจารย์และชิงชนะเลิศรอบที่สองการสู้ตัวต่อตัวโรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราสละสิทธิ์โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ชนะคะแนนรวมคือหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
หนึ่งต่อหนึ่งละ
อีกสิบนาทีเป็นการแข่งรอบสามการสู้แบบสองสองสาม
เจ้าจิ้งจอกเฒ่าดูออกแล้วสินะ กลุ่มสุริยันเก่งสู้แบบกลุ่มด้อยสู้แบบเดียว
ใช่
ถ้าแพ้เราสองคะแนนก็จะพลิกสถานการณ์ได้ยากเลยสละสิทธิ์ยอมแพ้ไปแข่งแบบสองสองสามฝ่ายเรานั้นเสียเปรียบในเรื่องจำนวนคน แต่สุริยันยังคงมีตัวสำรองครบพร้อมจะลงแข่ง
โอ้โห
ไม่ว่าจำนวนหรือพลังของสมาชิก สื่อไหลเคอร์ ก็ยังเป็นรองสุริยันจันทรามาก
อืม
สื่อไหลเคอร์เหลือผู้แข่งแค่ห้าคน จากรูปแบบการแข่งสองสองสามรอบสามคงไม่มีคนลงแข่งแค่เราชนะรอบนี้ให้ได้ชัยชนะก็อยู่แค่เอื้อมหรูหลงเสี่ยเฟิงพวกเจ้าลงรอบแรกต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้
ครับ
เชิญสองฝ่ายลงสนาม
รีบๆแข่งทีเถอะ
เป็นการแข่งขันแบบสอง สอง สามไม่ใช่แบบตัวต่อตัว
ก็จะเจลงคนเดียว
คนเดียวก็พอ
เจไม่สน
ว่า เฮ้ย
ยีเด็กบ้าเลือดเอ้ย
จำนวนไม่เกี่ยว
เขา เจ้าต้องสู้กับวิศวกรวิญญาณสองคน มีหมารู้หลงวิศวกรระดับหกอยู่ด้วย ไม่มีทางเลือกจริงๆเซียวเซียวกับไช่โถยังบาดเจ็บอยู่ ที่พอจะให้ลงแข่งได้มีแค่เจ้าหวีเฮากับหวังตง การต่อสู้ของหัวหน้าของสองโรงเรียน ถ้าหมาเซียวเถาชนะเราก็ยังมีโอกาสอยู่ แต่ถ้าแพ้ ก็เหมือนประกาศผลรอบชิงชนะเลิศไปแล้ว
ก็จะเหลือคนน้อย
เสี่ยวเฟิงผมมาไล่หน่อย
จัดให้เลย
โอ้ยตังปอมเก่งมากฝั่งเนี้ย
กระสุนเต็มพิกัด
โอ้โห
ย
เฮ้ย
โอ้โห
เลิศเกิน
ฝนดาวตกพญาหงส์
เออยิงสู้ยิงสู้
เฮ้ยยังประกอบไม่เสร็จอีกเหรอ
อาวุธระดับหกฉากกำบังสายฟ้า
เติมพลังเสร็จแล้ว
อ๋อ
อ๋อเติมพลัง
มาเติมพลัง ดาบอลังการเวอร์
อาวุธวิญญาณนี้ มีทั้งความมืดและความสว่างพวกเขาศึกษาลักษณะพิเศษและการสืบทอดวิญญาณยุทธของหมาเซียวเถา
พฤติกรรมด้านมืด นักรบนอกรีต
โอ้ เชื่อหลังมาก
โอ้ย
เฮ้ย
สายอัคคีพญาหงส์
อาวุธวิญญาณนี้เตรียมเอาไว้ให้เจ้าโดยเฉพาะ
โอ้
นี่มันอาวุธอะไรกัน
เอาแล้ว
ตื่นเถิด ดาบพิพากษา
โอ้ยเจ้เจ้ไหวไหมเจ้
มีพลังด้านมืด
แย่ อาวุธวิญญาณนั่นดึงเพลิงอสูรในตัวเสี่ยวเถาออกมาได้
แล้วไง จะคุมไม่อยู่ทีเนี้ย โอ้ตายแล้ว แล้วมันจะโหดเกินนะสิเจ้อะ ว่าเจ้
เพลิงอสูรสูญเสียการควบคุม
ดาบพิพากษาใช้พลังความมืดให้เข้าไปประสานกับพลังวิญญาณของศัตรูได้ทำให้ธาตุพลังวิญญาณกลายเป็นพวกด้านมืด ขณะเดียวกันก็จะใช้ด้านสว่างอันแข็งแกร่งของดาบพิพากษาฝ่ายตรงข้าม
อ่า
ด้านมืดของวิญญาณยุทธเจ้าถูกดึงออกมา จะต้องถูกลงทัณฑ์ด้วยดาบพิพากษา
มาเสี่ยวเถาจะถูกเพลิงอสูรกลืนกินและกลายเป็นวิญญาจารย์ปีศาจ ผู้ตัดสินเราจะยอมเจ้าฮะ
ฉันคุมได้ย่อ
อยากลองมั้ง
อ่ะ
เขาเป็นหัวหน้าของสื่อไลเคอร์
สู้
แบกเกียรติยศของสื่อไลเคอร์ไว้ จะไม่ยอม ล้มอยู่ตรงนี้แน่ พิพากษาเหรอ
โอ้โหแม่ตาแดงแล้ว
พิพากษาอะไร
โอ้ย
เฮ้ย การพิพากษาอันศักดิ์สิทธิ์
น่าเสียดาย พวกเจ้าเข้าใจในเพลิงอสูรพญาหงส์ที่เคยให้กำเนิดเทพได้ไงบ้าง
ข้าไม่ยอมนะข้าไม่เชื่อว่าบนโลกนี้ จะมีใครพิพากษาพลังข้าได้
โอ้ยแม่น่ากลัวมากตอนนี้
ศึกษาแล้วแต่ยังศึกษาไม่มากพอ
แม่รถ
ไปหมด
ไปหลุดแล้วหนึ่ง โอ้ย อ่า ให้เอาไว้
อาวุธระดับแปดดาบฝึกวิญญาณพยัคฆ์อหังการ
มาดิดาบมาดาบมาดิมาดิ โอ้ย โอ้โหย โอ้ย
ช่วยด้วย
โอ้ยต้องการแล้ว
อยากให้เป็นนักไม่ใช่แบบปีศาจอ่ะ
เออ นี่ไงพอเป็นแล้วรับได้ไหม
โอ้ไม่แน่จริงด้วย
การแข่งขันในครั้งนี้ ผู้ชนะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
เอาอะไรไปมันไปปลุกด้านมืด
เออด้านมืดเขา
อ๋อ
ผู้อาวุโสข้าจะสะกดเพลิงอสูรให้พี่เสี่ยวเถาเอง
ไม่ได้ วิญญาณยุทธของเสี่ยวเถาเปลี่ยนไป พลังของเจ้าตอนนี้ไม่พอจะสะกดได้แถมจะถูกอัคคีนิลการกลืนกิน วิญญาณยุทธนางกลายเป็นพญาหงส์นิลการไปแล้ว ในร่างกายเต็มไปด้วยเพลิงอสูรและความมืดมิด จิตใจและสติปัญญาได้รับผลกระทบ เกรงว่าอนาคต จะกลายเป็นวิญญาจารย์ปีศาจไปโดยปริยาย
วิญญาจารย์ปีศาจเหรอ
เสี่ยวอีเฮา หวังตง ที่เหลือ ต้องพึ่งเจ้าแล้ว
เด็กๆเอ๋ยพวกเจ้าทำเต็มที่แล้ว การแข่งแบบสองสองสามสุริยันจันทราแพ้ไปแล้วหนึ่งครั้งรอบที่สองพวกเขาต้องจัดเต็มให้แน่ขนาดเสี่ยวเถายังเสียท่าตรงนั้น พวกเจ้ายังเด็กนะ ยังมีอนาคตรออยู่ข้างหน้า
อาจารย์เราจะสู้ครับ
จะให้เสี่ยวเถาเสียแรงเปล่าไม่ได้
ดี ไม่ว่าสุดท้ายจะแพ้หรือชนะ พวกเจ้าเป็นความภูมิใจของสื่อไลเคอร์ ไปเถอะเด็กๆ
ขอแค่ได้ลองสู้อ่ะ
ไม่แพ้หรอกมั่นใจ
เพราะจำนวนคนไม่พอ การสู้แบบสองสองสามเราจึงสู้ได้แค่สองครั้ง
อืม
การต่อสู้ของอุ๋ยเฮาและหวังตง
อันนี้ต้องชนะ
คือการตัดสิน สู้ครั้งสุดท้าย
เออ
คนไม่มีละ
ใช่
อ่ะได้เจอกัน
โอ้โหตัวท็อปคู่ด้วย
โอ้โห
อ่าเพราะฉะนั้นรอบนี้ต้องชนะอย่างเดียว เพราะว่าถ้าแพ้ปุ๊บไม่มีคนลงแล้วนะ
อืม
ทีนี้เราก็จะแพ้ไปโดยปริยายเลย เพราะฉะนั้นความหวังก็อยู่ที่แบบว่าหวังตงกับอีเฮาแล้ว
อ่ะฮะ
ว่าจะยังไง แต่ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าชนะ
เชื่อมั่นเชื่อมั่น
อือฮึ
แน่นอน
แต่คิดว่าน่าจะแบบว่าค่อนข้างแบบสุดเออ
ที่สุดอะถึงที่สุดจริงๆ เพราะฝั่งนั้นเราเห็นแล้วนี่แบบเป็นตัวท็อปสองคนเลยสองพี่น้องเนาะก็แบบน่าจะแบบว่าดุเดือดจริง
อืม ก็ feel แบบว่าในที่สุดก็ได้เจอกันละ
ๆใช่เพราะเขาเขาหมายมั่นปั้นมือนานแล้วนี่เสี่ยวเสี่ยวหงเฉินนะเขาอยากเจอแบบอีเห้าเหลือเกิน
เออ ใช่
รอบนี้ก็ได้แบบสมดั่งใจแล้ว ก็ต้องไปรอดูกันใน อี พี หน้าว่าแบบว่าจะยังไงไม่รู้คุณพ่อจับตามองอยู่หรือเปล่าใครทำลูกกู
เออโดนแน่
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ยต้องดูกันนะครับโหส่วนฝั่งของมาเซลเทาก็โอ้โหที่สุดจริงๆไอ้ฝั่งนั้นมันก็กะเล่นแบบว่าใช้เป็น
เออ ด้านมืด
ร่างมารแล้วด้านมืดอะไรอย่าง
ด้านมืดใช่ให้
อ่า
งี้
ควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรอย่าง
ใช่
เออ
นี้
แล้วค่อยใช้ดาบอีกด้านหนึ่งที่เป็น
เอาแสง
อ่
เอ่อมา
เออ
า
พิพากษาอีกทีหนึ่งแต่ว่าเขาศึกษามาแล้ว
พิพากษาอะไรอย่างนี้
เออแต่ว่ายังรู้ลึกไม่พอ
ใช่เพราะเขาไม่รู้หรอกว่า <laughs> ฝั่งของพญาหงส์มันแบบว่า
เออมันมีอะไรล้ำลึกกว่านั้น
มันมันไม่ได้อ่อนขนาดนั้น
เออ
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 นะพอไปปลุกเขาปุ๊บนี่มันกลายเป็นแบบ
มันจะแรงกว่าเดิม
มันแรงนะแล้วแบบว่ายังไม่อยู่สุดท้ายก็ต้องขอยอมแพ้ไปเนาะแบบสู้ไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออมาเซลเทานี่ก็อาการหนักพอสมควรเล่ยก็ต้องแบบต้องพาไปรักษาเลยแหละ
อืม ใช ต้องสะกดไว้อะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าหนักสุดก็น่าจะเป็นแบบวิญญาจารย์ปีศาจอะไรอย่างนี้
เออ จานปีศาจไปโดยปริยายเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องแบบว่ารีบๆพาน้องแบบไปรักษาโดยด่วนเนาะอะไรอย่างงี้ส่วนก่อนหน้านี้ก็โอ้โหมันมันเหมือนกันเนาะฝั่งของพี่ไต้พี่ไต้โยเหิงก็สุดใจ
เออ อืม สุดตัว
อืม
ที่สุดของจริงเราเห็นแล้วว่าเขาแบบไม่ไหวแล้วหน้าซีดโดนพิษไปเนาะ
เออ ผิดกี่รอบก็ไม่รู้
มันเป็นมันเป็นเกียรติของซิงหลัวด้วยอะไร
เออ
พ่อดูอยู่ด้วย
อย่างนี้ ใช่
<laughs> คุณพ่อดูอยู่ข้างบนมันแพ้ไม่ได้ไง ก็เลยแบบสู้สุดใจเหมือนกัน จนก็แบบเอาชนะไปได้อะทีนี้ก็ผลก็เป็นไปอย่างที่เราเห็นในช่วงท้าย
อืม
อี พี ซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูแล้วว่าในรอบหน้าคิดว่าดูเดือดแน่นอนนะต้องไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
โอเค แต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน สอง ใน อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ